กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใช้ VPN โดยการนำเข้ามาสู่ในส่วนขยายของตัว Google Chrome นะครับ จะเป็นตัวฟรีนะครับที่จะมาแนะนำเบื้องต้น อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็เสิร์ชส่วนขยายนะ แล้วก็มาเลือกที่ Chrome Web Store เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า VPN อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใช้ฟรี ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เพิ่มใน Chrome Add Extension อ่า ท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ มาดูกัน ก็จะเป็นตัวนี้นะ Free VPN for Chrome ก็เพื่อนๆก็คลิกเข้ามาได้เลยนะ ก็ continue start เริ่มต้น โอเค ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่าตรวจสอบ ไอ พี ตัวเองดูก่อน อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น สอง สอง สาม ดอท สอง ศูนย์ หก ดอท สอง สี่ แปด ดอท หนึ่ง ห้า ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ พี จริงของเราณตอนนี้ ทีนี้เราก็ลองเปิดใช้งาน VPN ดู โอเค มันก็จะมีให้เราเลือกนะเพื่อนๆว่าจะใช้ ไอ พี ของประเทศอะไร ตัวที่ล็อกอยู่นี่ก็คือจะต้องจ่ายตังค์ถึงจะสามารถใช้งานได้ แต่เราก็ใช้ของฟรีได้ มีเนเธอร์แลนด์ มีฝรั่งเศส รัสเซีย สิงคโปร์ก็มี ตัวนี้ผมลองใช้ของเนเธอร์แลนด์ โอเค แล้วผมก็ลองคลิกเปิดดูเลย อ่า ทีนี้เราก็จะได้ ไอ พี ใหม่ตัวนี้นะ ห้าหนึ่ง ดอท หนึ่ง ห้า แปด ดอท หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ดอท หนึ่ง ศูนย์ ห้า อ่า เราก็ลอง refresh ดูนะ ว่า ไอ พี ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราก็ได้ ไอ พี ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการท่องเว็บไซต์ หรือเข้าอะไรที่ ไอ พี ของตัวเราเองถูกแบน เราก็สามารถใช้ VPN ในการเปลี่ยนหมายเลข ไอ พี แล้วก็เพื่อทำการท่องเว็บนั้นๆได้ ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้ VPN แบบฟรี เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ